สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีพระเอกยอดกตัญญู น้องแบทฟ้ารุ่ง รับใช้ผู้ชมที่เรารักท่านครับขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้รับบทเป็นจักรพรรดิราเชน องค์จอมจักรพรรดิที่กล้าแกร่งด้วยฝีไม้ลายมือ ออกแล้วครับออกแล้วพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ ติดตามไปด้วยพระเอกจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ นะครับ เพชรชัยธรครับรับบทเป็นราชูพระศรีอนุชา ดาวตลกคนนี้ไม่ต้องบอกผู้ชมก็คงจำได้ถึงแม้ไม่เห็นหน้าเห็นสีผิวก็รู้แล้วว่าใครนะครับ
เต่าทองเองครับ เต่าทองเอง ฉากนี้เล่นกันเร็วๆหน่อยนะ อยากเห็นปากตัวเองว่ะ ลืมบ้วนปากมาด้วย
องค์เทพิฆาตรออนุรักษ์ศิลป์บรรเลงรับร้อง
ช่ำชอง ของชาติ จักรพรรดิ ราเชน ทั่วราช ร่มเย็น นิยม ประชา หญิงชาย ได้เชยชม รองเมือง ยังทรง ศักดิ์ศรี
กราบขอเดชะ องค์พระราชา เทิดองค์ศักดา โดดเด่น
ขอบพระคุณนะครับหัวน้ำใจ
โอรส ราชูพี่ข้าราเชน คมจัด ชัดเจน บ่งชี้ สนองของเมือง พระสืบเนื่องมา เลิศล้ำบุญญา
ต่อลูกต่อลูก
บารมี
ขอบคุณครับ
สมได้โปรด
ตกดีใจมาหาผู้ชาย แต่ไม่รู้ว่าเสด็จพี่เนี่ยอยู่ข้างในหรือเปล่าลองเรียกก่อน <coughs> ยูฮู เจ้ากรู เจ้าพี่ อยู่ข้างในหรือเปล่าพี่คะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แมวนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณแม่แมว
ค่ะ
นะครับ รางวัลน้ำใจมอบให้น้องโบยมณีนะครับ
เสียงแบบนี้มีคนเดียวเลย
มาหาทุกวันเลย
มึงรู้อยู่แก่ใจดีว่า เราจักรพรรดิราเชน ไม่เคยชอบผู้หญิง
ตายแล้ว นี่ อีเจ๊ แม่บอกกี่ครั้งแล้วลูกคะว่าไอ้เต่ามันโจ๊กลูกเราไม่เอา เราต้องกินพระเอกลูกที่แดดฟ้าลุ่ง
เอ๊ะคุยกับใครอะ
คุยกับน้องสาว
โอ้โหมีน้องสาวด้วย
อือหือ
น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อเจ๊
ไงไอ้จอย กูบอกมึงแล้วไงเขาเนี่ยเป็นนางโกงและเป็นถึงลูกหัวหน้ามาทำแบบนี้ไม่ได้ลูกฟังพ่อมันน่าเกลียด เดี๋ยวกูตบหัวแตกนุ่น
อะไรอะ
ไปเอานางเอกนุ่นน้องวิวลูกน้องวิว
โหจะเอาน้องวิวไอเวน
สวัสดีครับ
มาหาเด็ดพี่อ่ะอยู่ข้างในหรือเปล่า
มาหา ฮะ
เสร็จพี่อยู่ข้างในหรือเปล่า
อยู่ข้างในนู่น
ฮะงั้นเข้าไปเลยนะ
ฮะเข้าไปเลย
มึงจะห้าทำไมเนี่ย
เออมึงเข้าไปเลย
ไม่ได้ยินเอาไปปิดปาก